ว่า ผมว่าว่าไปเราไปห้ามไปบวชที่ไหน แม่แล้วไม่ต้องไปพูดให้ใครฟัง ว่าเออเรามาห้ามได้ยังไง อย่างนั้นอย่างนี้ ไม่รู้แล้วแต่ ก็เดี๋ยวเราถามว่าเราจะเอาไงต่อเนี่ย ว่าเดี๋ยวผมเขา ไปหาแจ้หาตำรวจอยู่แล้วอะไรประมาณนั้น ไปหาตำรวจ เขาก็ถาม หลวงพ่อนู้นนี่ในนั่นว่ามันเป็นไรเกีย ว่า หลวงพ่อเอทำแรงเกินไปอะไรกันนั้น แล้วนี่ว่าแกเล่าหมดเลย
เขาจะเชยชยเขาเขาดูแค่วันเดียวจันทร์กับอังคาร นะคะคนสวย ดวงใจพิสูจน์ของ อ้าวสวยแล้ว หันหน้า